มันคือล่ำบ่ถือขี้ว่ะ กูเดาถือขี้บ่นี่กูต้องเดาถือขี้นะบ่นี่
ไม่แคทไปใส่ปะแคทไม่แคทแคท
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังเอากูให้โอกาส นั่นอีห่านี่ก็อยากมีส่วนร่วม
เพิ่มคิว
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังกูให้อภัย
คิวเพื่อนเลิฟ มาซอยเพี้ยนในเร็ว มาซอยกู และแต่หัวยัง คนเดียวแถวต้อง ซอยเพื่อนเนี่ย
กูคือสิลองถือกเนาะบัดนี้ เต้นบดีบ่ได้ค่าตัวนะจ้า แก้ว เดโนอายเอ้ยนางเอ้ยนางเอ้ยเด็กเอ้ยนางเอ้ยเดาเอ้ยนางเอ้ยเด็กเอ้ยนางเอ้ยเดาเอ้ยนางเอ้ยเด้อนางเด้อเด้อนางเด้อเด้อนางเด้อเด้อเด้อนางเด้อ มันเคียงเงิน อันนุชสี่บอกว่าหัวหน้าจะเต้นท่าเกาไหล ให้เดาท่าไม่นุชบอกได้เพิ่งบ่ได้บอก ขั้นรอบหน้าเสียวคือเอาอีนุชเดาน้ำเด้อ เอาคือถอดเกือบบัดนี้
สุบอกว่าบ่ให้เต้นท่าเก่าแม่นบ่
แม่นจ้า
โอเค
จังไหนพ่อบัดนี้เนาะเป่าน้ำบ่เนาะ
รอบหน้าซื้อตัวอีกนะเด้อค่ะ
ทุ่มเทขนาดเนาะ เฮ้ยเฮ้ย เอาไหมเอาไหม ไอหัวก้อนได้อยู่บ่ สาธุเด้ออยู่มา4 ปีกูไม่เคยเห็นภาพนี้ทักเทีย เด้นอนางเอ้ยดอกเอ้ยนางเอ้ยเด็กเอ้ยนางเอ้ยดอกเอ้ยนางเอ้ยเด็กเอ้ยนางเอ้ยเด้อนางเด้อเด้อนางเด้อเด้อนางเด้อเด้อเด้อนางเด้อ
เดี๋ยวเดี๋ยว บักมือก่อน
โอ้แม่สาวน้อย
ฮัลโหลฮัลโหล
เดี๋ยวเดี๋ยว
ฮัลโหลฮัลโหล รถ1669เหรอคะ มาบ้านแพรพาด่วนค่ะตอนนี้หัวหน้าอาการโคม่าแล้วค่ะ
อีสันดาน
อย่างแน่
มันช่วยให้ตีมือกวางจะบาดบางหันนี่
เอา เป็นอย่างไร นาน ขอหั่งบ่แดงจักสองหั่ง
กูเป็นหมอลำกูบ่แม่นหางเครื่อง โอ้ซุ่มปอบนี่
อุปา
เฮ้ย
มาเดาดีแท้ตั้งพ่อเขาบินมาตั้งฟินแลนด์ล่ะเนาะ
เฮ้ ย ก็ว่าบ่ได้ละเนาะก็บ่ลูกสาวแม่มันก็ได้แม่นั่นตัว
กาตั้งแต่ตอนที่หนูเรียนจบนะคะ เรียนจบปวช ก็ คุณแม่เทพก็ได้ทาบทามกับคุณแม่ไว้นะคะ เพราะว่าความฝันตอนเด็กๆของหนูก็คือ อยากเป็นศิลปินเหมือนคุณพ่อ เพราะว่าก็เห็นมาตั้งแต่เด็กๆ แล้วก็เห็นพี่แพ้วตั้งแต่ เป็นหางเครื่องกับคุณพ่อนะคะ ก็ รู้สึกว่าเจากของนี้มีความแบบมีความชื่นชอบในการร้องเพลงแล้วก็แบบ ในเรื่องการเต้นอย่างเงี้ยนะคะ
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday. ในนาม ผู้บริหารวงแสงทองฟินแลนด์แพรวพราวแสงทองผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ ขออวยพรให้สำหรับพี่หนิงธินกรอ้ายใหญ่ของพวกเขามีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงขอให้มีความสุขในทุกๆเรื่องขอให้ประสบความสำเร็จในทุกๆอย่างคิดหวังสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง ให้ดีขึ้นให้เดินได้
ในเร็ววัน
ให้วิ่งได้ในเร็ววัน
ค่ะ
นะคะ
เศร้าไว้ไว้ได้หลายเด้อมีความสุขกันหลายค่ะ
มีความสุขมากๆ Happy birthday to you เสียงปรบมือดังๆอีกสักครั้งค่ะ
เย
ขอกำลังแรงใจจากพี่น้องทางบ้านด้วยนะค
้
วันนี้เป็นวันเกิดของพี่หนิงนะวันคล้ายวันเกิดของพี่ห
ะ
ครับ
นิงนะคะทุกคนตั้งใจ
เซอร์ไพรส์
แมนนะคะทีมงานของพวกเราตั้งใจนะคะน้องตุ้ยตื่นเต้นโกมู นะคะบอกเลยว่าน้องตุ้ยบักทีรักของเจ้านั่นล่ะ
เอาเพิ่นเสียบอายุถือยังบอกว่าแม่นกลับกันบ่เลขนี่นานา
อายุเท่าใดนั่น
37ข่อยว่าบ่แม่น
เท่าใดสนะ
73สบ
ล้านค่าเลขผิดได้นี่
บ่ท่านปานนั้นบ่ท่านได้ปานนั้น
คันแม่นในเรื่องนะแมนอยู่
โอ้7 ขวบ
เจ็ด
18 ปีนี่ได้กำลังได้18 ปี
ค่ะ
18 ปีอ่ะ
ขอให้เจ้าของวันเกิดได้พูดอะไรสักหน่อยนะคะ
นี่ครับพี่น้องอยู่ในนี้ครับ
ขอบคุณทางด้านบอสใหญ่ใจดีครับผมบอสแพรวพราวบอสบิ๊กครับผมพร้อมด้วยพี่น้อง ที่อยู่ร่วมวงแสงทองฟินแลนด์ทุกท่านครับผมน้องๆแดนเซอร์นักร้องทุกท่านบว่าจะเป็นแม่ต้อยบว่าเบอร์สุขุสุคนที่อยู่แสงทองฟินแลนด์นะครับผม พรสิ่งใดที่พี่น้องมอบให้มาขอให้กลับขึ้นไปเด้อนะครับสาธุนำกันเด้อพี่น้องขอให้พี่น้องมีความสุขความเจริญลำลำรวยๆอย่าเจ็บอย่าจนต่อไปนี้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตพร้อมโดย FC ที่อยู่ไลฟ์สดนะครับผมขอให้มีความสุขความเจริญลำลำรวยๆเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานเบิร์ดสุขุสุขคนเด้อสา
สาธุ
สาธุขอบคุณค่ะ
Happy birthday to you
โอเคนะคะลวงเวลามาหลายแล้วเนาะเอาจะซีขออนุญาต จัดเป็นผลงานกอลัมน์ทีพีสาวจากเกาหลีเพิ่นขอมาเพิ่นขอเป็นหลงมนต์คนสีซ้อ
ครับ
นะคะ เจ้าของช่อดอกไม้สวยๆ ช่อเงินสวยๆ
โอ้
นะคะที่มอบให้พวกเราในวันนี้นะคะอลงมนต์คนสีซ้อขออนุญาตจัดให้พี่อุนะคะพี่อุจากเกาหลีค่ะ
พี่อุ ขอบคุณทั้ง
เพื่อนเพื่อนรัก
ฮะ
เอ้าเสือมึงก็เขาเป็นแบบไม่บ่เพี้ยน
อุ้ยมึงมันนอก
เอ้าแบบไม่บ่
มึงไม่ทันหรอกชุดเขาทำมาใหม่
โอ้ ยแต่กูบ่ค่อยอยากใส่ไปเลยเด้อซุ่มนี่
สวัสดี
สวัสดีน้องงามๆเลยสวัสดี
เพื่อนเพื่อนรัก
อย่ามายี่มาจับกู
เพื่อนข้าคืองามเพี้ยน
ฮะ อย่าโดด
มันเอียงกันข้ามึงหมุน
อย่าโดดแห้งมาสิขาดเครื่องตรึง
ใส่เสือปิ้นโดง ใส่เสือปิ้นโดง
มันเป็นอันนั้นโอ้ยกูไม่เข้าใจดอก
เจ๊เจ๊นี่
เอา ยกเลย
กล้องกล้อง
มึงยกเลยมึงยกเลย
มีกล้อง
ยี่แก้ยกเลยนะ
มีกล้อง กล้องให้ลูก
ยกเลย
เพิ่ง ไปเก็บแบบให้บน
มันทำมาใหม่นะฉันไม่เพราะของหลุยส์วิตตองมันก็ทำแบบนี้ไง
นี่อย่างนี้ดาวเขาถ่ายวิดีโออยู่ยางพากล้องนี่
ไม่เห็นน่ะ
มันเป็นผู้หน่อยด้วยฮันนอก ก็สิว่าเห็นโต้รถพ่วงตามรถสิบล้อว่าประมาณ
เลยเป็นที่หลอก
เออมึงรถพ่วง
ผู้ได้บอยจับจะชอบปินดู
มึงมันนอก เอารถพ่วง
พี่เพิ่งพี่
ป้อนครับป้อน
จะใส่ได้ห่างเทพี จะเป็นไอซีละวันดีแน่นอน ใจ น้องละมนเสียงเจ้า อยากได้อยากขอมาเป็นเจ้าของแน่ละ เอาคนสีมาเป็นเคยของ